นะ มาสักลายมือตั้งจิตอธิษฐานก่อนนะครับทำจิตใจสบายนะครับ นะเมตตาโมกรุณาพุทธปานีทายินดียะเอ็นดูสัมปสิทธิปิยังมะมะคเตสิคเตสิกิงกรณาคเตสิอหังปิตังชานามิชานามินะเมตตาเป็นคาถาให้คนรักและคนเมตตาตัวเรา ต่อไปนี้ตัวเราเองจะมีแต่สิ่งที่ดีประสบความสำเร็จการเงินการทองสิ่งต่างๆความเจริญรุ่งเรือง โชคลาภ การสักของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมเป็นการสักพิธีให้สิริมงคลสิ่งต่างที่มีอยู่ของตัวเราเองที่มีมากขึ้นและสิ่งต่างๆที่อาจารย์มีเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ไปคุ้มครองช่วยเหลือรวมทั้งเทวดาของตัวเราคเตสิคเตสิกิงกรณาคเตสิ อาหารปิตังชานิมิชานิมิเป็นคาถาแคล้วคลาดพยานอันตรายใดทั้งสิ้น ต่อไปนี้ศาสตราวุธสิ่งต่างๆของมีคมหรือว่าสิ่งที่ อสรพิษอะไรต่างๆที่มีความรุนแรงก็จะไม่สามารถทำร้ายหรืออะไรต่างๆได้มีแต่สิ่งที่ดีตลอดไปปืนผาหน้าไม้เอาไว้ทำงานทำอาชีพสิ่งต่างของแต่ละอาชีพของแต่ทุกคนนะครับสิริมงคลต่างๆตัวนี้จะติดตัวของเราไปตลอดกาลนานสาธุสาธุสาธุนะครับ อาจารย์จะ ทำความสะอาดลายมือเรานะครับ มือเรานะเป็นแพทเทิร์นเดียวกันหมดเลยนะไปสักมากันหมดแล้วนะวันนี้เราก็คงจะต้องนะครับ ดูในเส้นของเราที่เรามีก็คงอาจจะต้องใช้เส้นเดิมของเราด้วยนะเพื่อที่จะให้มันไม่แปลกหรือว่าเหลืออะไรต่างๆเต็มฝ่ามือไป เพราะฉะนั้นเราก็จะต้อง นะครับคงสิ่งที่ดีเราที่เรามีอยู่นะครับ แต่สิริมงคลของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมเนี่ยนะครับจะติดตัวเราไปตลอดกาลนานนะครับ สักเป็นสักพิธีนะ แล้วก็นะครับนามบัตรมีเวลารวยของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะสิริมงคล Wheel of Fortune นะติดตัวไปนะครับอยู่ตรงนี้ นะครับเก็บไว้ เอาไว้ใส่ในกระเป๋าการเงินการทองสิ่งต่างๆจะเจริญรุ่งเรืองและมีสิ่งที่ดี เราจะใส่ยาชา นะ แล้วก็ถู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 ให้ทั่วมือนะครับถูเราจับประกบแล้วก็ถู นะครับ สบายสบายก็ทิ้งไว้ สักพิธีเพื่อให้มีสิ่งที่ดีนะครับสีมันจะหายจางไปแล้วก็ไม่ต้องกลัวสิ่งที่เป็นสิริมงคลติดตัวเราไปตลอดกาลนานตลอดชีวิต นะครับ ให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองให้เกิดสิ่งต่างที่ดี นับตั้งแต่ต่อนนี้ไป เราก็จะทาวัสลีนนะครับ ให้ที่มือมันลื่นเวลาเราสักเข็มมันจะได้ นับลื่นไม่ติดขัดไม่อะไร ถูมืออีกครั้งหนึ่ง เส้นลายมือเราขยันต่อสู้มุ่งมั่น นะครับเส้นของเราหาเก่ง นะครับแต่เก็บเงินไม่อยู่เลย นะต่อไปนี้ก็จะมีสิ่งที่ดีนะครับมีความเจริญรุ่งเรืองนะครับเอามา วางไว้ก่อนนะครับเพราะอาจารย์จะได้มี มือที่วางฐานเป็นการสัก นะครับ สิ่งตัวนี้จะติดตัวเราไปตลอดชีวิตมีสิ่งที่ดี เจริญรุ่งเรือง สักพิธีไม่ต้องไปกังวลใจไม่เจ็บไม่อะไรนะครับ เซฟ สิ่งต่างๆนะครับ นะ เส้นวาสนาหรือเส้นพระเสาร์ นะครับ ขึ้นจาก ช่วงข้อมือขึ้นไปเส้นพระเสาร์จะอยู่ไปทางนิ้วกลาง ผมก็จะสักจากเส้นที่เราไปสักมาแล้วแต่ยาวให้เพิ่มขึ้นไป การเงินการทองต่อไปนี้มีแต่สิ่งที่ดีเจริญรุ่งเรือง นะครับ ถามพี่คุณพี่รปภก็ เดินมาหรือว่าอะไร
ไม่ได้ถามค่ะเดินมาโทรถามน้อง
อ๋อโทรถามน้อง นะครับ ท่านวาสนา ต่อไปนี้มีแต่สิ่งที่ดีราบรื่น ตลอดไป โชคลาภการงาน สิ่งใดที่เราต้องการขอให้สมหวังในสิ่งตรงนั้นสิ่งใดที่ติดขัดขวางกั้น ต่อไปนี้ให้หายพ้นไป นะแล้วก็จะเอาเส้นอาทิตย์ที่เรามี นะ เอาเป็นอย่างนี้เลยยาวขึ้นมาเลยดีกว่า เส้นอาทิตย์ เส้นอาทิตย์ยาว เส้นเกียรติยศเส้นอาทิตย์ ยาวไปถึงนิ้วนาง พอดีคิวทุ่มหนึ่งอาจารย์เลยเลื่อนเป็น 3 ทุ่มครึ่ง <laughs>
ขอโทษอาจารย์ด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราก็เลย
พอดีเลิกงาน5 โมง
ใช่อาจารย์ก็เลย
น้องๆเขาไม่ได้ทำงานมั้งวันนี้
จัดคิวให้ใหม่ ไม่เป็นไรเขาก็ดี <laughs> ก็ดีไป
กี่คนคะ
ตอนนี้จะมี 3 ทุ่มครึ่งกับ 4 ทุ่ม
อืม แต่ก็เคยดูกับอาจารย์อยู่บ่อยๆใช่
4ทุ่ม เหรอแล้วตรงไหม
ตรงทุกครั้งเลยค่ะ
ตรง ตรงทุกครั้งเลยเนาะ
นี่ล่าสุดกำลังรออยู่ว่าจะ
เรื่องอะไรเอ่ย
<laughs> ถามเรื่องการงาน
สักไปวันนี้มัน
รอลุ้นอยู่
สักไปวันนี้มันต้องเจริญรุ่งเรืองแล้ว มีสิ่งที่ดี
ที่ถามตอนนั้นว่าลูกชายจะไป ติดทหารไหม
แล้วอาจารย์บอกว่า
อาจารย์บอกว่ามีโอกาสติดและติดเร็วๆนี้เองเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ย
ติดเลย
ติดเลยค่ะ <laughs> ปกติจะไม่มีใครติดนะคะ
หรอ
ญาติไม่มีใครติดเลย
หรอแล้วอาจารย์ไปทายว่าติด
ใช่ค่ะ
แล้วเขาอยากเป็นหรือเปล่า
เขาก็บอกว่าเป็นก็ได้
โอ้ก็ดี
ค่ะ
อาจารย์ดันทายว่าติดเลยเนาะ <laughs> ไปรับก่อนไหม
ติดเลยค่ะ ไม่เป็นไรค่ะอาจารย์
เผื่อเขาอะไรเนี่ยมือข้างนี้ยังได้มือข้างนี้ยังรับได้อยู่
ของเพื่อนละมั้ง
รับได้นะ ไปรับก่อนไป
นิดนึงค่ะ
รับก่อน เผื่อเขาไอ้นั่นติดธุระอะไร ว่าไง สบายสบายคุยเรียบร้อยก่อน อ้าวตรงนั้น
ไม่บา
<laughs> เส้นพุทธ เส้นพุทธนี่ ไปทางนิ้วก้อย เส้นพุทธคือการสื่อสารการพูดคุยการติดต่อเจรจา เพราะฉะนั้นคนที่มีเส้นพุทธเด่นก็จะเป็นคนรู้จักพูดรู้จักคิด มีสติมีปัญญา เส้นวาสนาคือทรัพย์การเงินการทอง ให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองเส้นเกียรติยศชื่อเสียง ความโดดเด่น แล้วก็เป็นการรักษาคำพูดทุกคนก็พูดคุยที่ดีติดต่อเจรจาอะไรซื่อตรงกับเรา เส้น เกียรติยศมันให้ความมั่นคงความกตัญญูหน้าที่การงานนะสามเส้นรวยของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรม สักเพื่อเป็นสิริมงคลกับตนเอง ให้เกิดสิ่งที่ดีการสักของอาจารย์เน้นเบาๆเน้นเป็นสักพิธีไม่ได้ให้เกิดอันตรายหรือการมือเจ็บหรืออะไร มันจะจางหายไปก็ไม่ต้องไปกังวล มันจะเป็นสิริมงคลติดตัวไปตลอดชีวิต สามเส้นนี้ก็โดดเด่นและประสบความสำเร็จมีความผาสุกเจริญรุ่งเรืองทุกสิ่งทุกอย่าง หน้าที่การงาน
ใบเนี้ยหนูมีของอาจารย์สาม
สามใบแล้วเอามีใบอะไรบ้างเดี๋ยวจะได้เผื่อมันขาดอะไรจะได้เอา
เดี๋ยวต้องดูในกระเป๋า
หรือว่าแบบเดียวกัน หรือว่าแบบเดียวกันหมด
หนูไม่แน่ใจ
เนี่ยวันนี้เอาวิวจูนไปเดี๋ยวขอข้างนู้น เดี๋ยวข้างนี้สบาย วิวฟอร์จูนไปให้เฮงให้เจริญรุ่งเรือง สามใบเลย
รู้สึกจะใบนี้ยังไม่มีอะค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นั่นแหละเอาไปครบเลยสูตร สิ่งที่ดีนี่คือเส้นพุทธ ปัญญาคำพูดการเจรจาวาทศิลป์ และสิริมงคลจริงไหมตามที่โพกไป
โห ตั้งแต่หนูได้บัตรเนี่ยหนูถูกหวยแบบต่อเนื่องแบบโอ้โหต่อเนื่องจนแบบ
ฮะ โอ้โห โอ้โห
กี่งวด19
โอ้โหมันขนาดนั้นเลยเหรอ
9แล้วทุกวันนี้ก็บางทีก็เป็นแค่งวดหนูก็มาถูกอีก
โอ้โห
ถูกมาตลอดเลย
อาจารย์ทำสิ่งตัวนี้มาเทิดทูนครูบาอาจารย์แล้วให้เขาช่วยด้วย
แล้วหนูจะฝันแม่นมาก
ใช่ไหมดวงเราก็ดีอยู่แล้วถึงถูกโฉลก
ใช่ค่ะ แต่เงินออกอย่างอาจารย์ว่าเพราะมีใช่มีภาระ
ถึงได้มา ใช้เก่ง และใจดี
ต้องใช้
แต่ต่อไปนี้เราก็จะใช้เหมือนเดิมแต่เราจะมีเก็บมีความเจริญรุ่งเรืองไป เส้นตัวนี้จะเป็นสิ่งที่เป็นสิริมงคล อาจารย์หาวิธีที่ช่วยเหลือให้คนสบายใจแล้วก็มีสิ่งที่ดี เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลืออาจารย์มงคลมาให้อยู่รอดปลอดภัยทุกวันนี้ครอบครัวทุกคน อาจารย์ก็เลยอยากจะให้มีสิ่งที่ดีไปช่วยเหลือทุกคน ช่วยเหลืออาจารย์ได้เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาก็ต้องช่วยเหลือทุกคนได้ มีความเจริญรุ่งเรือง เฮง เราสามารถนำไปให้ใครที่เขารู้สึกว่าเขาชะตาไม่ดี
อืม
นำไปช่วยเหลือเขาได้สิ่งตรงนี้
ค่ะ
มันจะเป็นสิริมงคลสิ่งที่ดีกับตัวเราก็ยังอยู่ตลอดไป
ให้ลูกก็ได้ใช่ไหมคะ
ทุกคนที่เรารู้สึกห่วงใครเขา จะช่วยได้หมด เป็นสิ่งที่อาจารย์ทำมาเพื่อเป็นสิ่งที่เทิดทูนครูบาอาจารย์ นะครับต่อไปเส้นเกียรติยศ นะครับแล้วเส้นวาสนาเราจะเอาเส้นเดิม ที่สักมาด้วยอันนี้เส้นเกียรติยศ ชื่อเสียงความสำเร็จ สามเส้นรวยเฮง
ขนาดมีนามบัตรยังรวยแล้ว
<laughs> หลายๆคน
ไอ้ 3 เส้นนี้อีก
โอ้ หลายๆคนเขาก็ส่งข้อความมาแบบนี้นะ เราก็ดีใจเราทำมาเพื่อให้เป็นสิริมงคลกับเขา ที่เราดูหมออย่างเดียวเนี่ยมันไม่ได้ช่วยอะไรให้เขาสบายใจตรงนี้คือสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเขาอะ ให้เขามีความสุข เราก็เลย ทำสิ่งตรงนี้มาให้เขาได้บูชาให้เขาได้ติดตัวให้เขาหาที่ยึดเหนี่ยวจิตใจละ
ค่ะ แต่หนูยอมรับอาจารย์ดูแม่นมากจริงๆแม่นจริงๆ
อาจารย์ก็ทำอาชีพทางด้านนี้มาตลอดอยู่ทางด้านนี้มาคนผู้คนขึ้นมาเยอะแยะ เข้ามาก็ได้บุคคลทุกๆคนเมตตาอาจารย์
ปกติแฟนหนูจะไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้เลยนะ
เนาะ
ไม่ให้ดูเลยเกี่ยวกับพวกเนี้ย
เออเออ
พอหนูดูกับอาจารย์เนี่ย แกไม่ห้ามเลย <laughs> ปกตินี่แกขัดตลอดไม่ให้ไม่ให้
เออ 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 อาจารย์ก็โชคดีตรงนี้อาจารย์ก็บางทีไปสอนเขานะบ้านเขาเป็น ผู้หญิงแล้วก็มีสามี
ค่ะ
เขาก็ลุ้นอยู่ อาจารย์จะเป็นไงสอนปรากฏว่าโอ๊ยสามีเขาถูกใจมานั่งเรียนด้วยกันเลย
ค่ะค่ะ
ก็เหลือเชื่อมากเขาหัวเราะเลยเขาบอกโอ้อาจารย์ เหลือเชื่อกับอาจารย์จริงนะหนูนะ แฟนหนูเป็นคนที่ต่อต้านเรื่องนี้มากเลยไม่เชื่อเลยนะ แต่อาจารย์ไปทำอะไรมันเนี่ยให้เขามานั่งเรียนกับหนูได้
ปกติจะไม่พาหนูมานะเนี่ยเลิกงานแกก็เหนื่อยแล้วไง
เออ เออ
แก พอเล่าให้แกฟังแกบอกไปหาอาจารย์มงคลแกพาหนูมาเลย
เออ เออ
แกไม่ขัดเลย
เออดีดีดีนี่เส้นวาสนาเส้นพระเสาร์ อาจารย์จะสักไม่ให้ชนกันเลยให้มันเป็นอิสระ เส้นที่มันเกิดขึ้นอิสระมันจะทำให้เกิดความสุข ความเป็นมีน้ำใจแล้วก็เป็นการช่วยเหลือ เส้นวาสนาก็รุ่งโรจน์การเงินการทอง เป็นสิ่งที่ดี เส้นวาสนาหรือเส้นพระเสาร์ การเงินต่อไปนี้ก็รุ่งโรจน์นะ ประสบความสำเร็จ สิ่งที่ดี มั่นคงตลอดไป ติดตัวไปตลอดชีวิต ไปแล้ว ตั้งตรงถึงนิ้วกลางเส้นวาสนา โอเค อ่ะ เส้นวาสนาเส้นพระเสาร์ รุ่งโรจน์ตลอดไป 3 เส้นรวย มีแต่สิ่งที่ดีตลอดไป สาธุ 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 เจริญรุ่งเรือง